สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนัดยิ้มเอาเป็นที่ไปนั่งข้างล่างนะ ไปนั่งข้างล่าง
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อยเหี้ยวันนี้ <laughs> มาวันนี้ไม่เมื่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้พาทุกคนนัดมาที่คลองถมหรือตลาดนัดกล้วยกล้วย
วันนี้มันจะมีทุกวันไหนบ้างนะ
ก็จะมี
มึงขึ้นมาก่อน
อ๋อ
มึงขึ้นมาคุยดีๆที่ไอ้เหี้ย มีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
ผมแถมให้ได้ไหมวันพฤหัสไปหน่อย
มึงเป็นใครเนี่ยก็ที่นี่จะมีหลายอย่างแบบถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของลพบุรี
อยากร้อนอยู่พอดี
อะไรนะตลาด
ตอน ตลาดใหญ่ไปเดี๋ยวพาไปที่ตรงก่อน
ตลาด
เดี๋ยวเราไปดู ของกินกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่ะ
มาดิ
ไปดิ
มาดิ
ไปสิ โอเคตอนนี้ก็อยู่ตรงมุม
โซน
โซนเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
โซนเสื้อผ้า
ของพวก
ของมือสองปะ
ของมือสองของใช้เสื้อผ้าหรือว่าจะตรงนู้นจะมีพวกสัตว์เลี้ยงลอตเตอรี่อะไรพวกนี้
โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่ามีอะไรมั่ง
ไป
ไม่อยากดูข้างใน
ดูตรงไหนอ่ะ
อยากดูข้างนอก
เอาเราก็แหวกเราเลย ไป
อันนี้เป็นโซนมือสอง
เมื่อกี้ เราไปโซนมือสองมาแล้วแต่ตอนนี้
ใช่
เราจะไปโซนอะไรนะ
เสื้อผ้าสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยโซนเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยง
อุปกรณ์สัตว์อะไรมันจะมีแถวนั้นด้วย
แล้วมันจะช็อปธรรมดามันไม่ได้ไง
ทำไมอีกอะ
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์โอเล่แล้วอาจารย์โอเล่จะพาเราไปซื้อของกิน
ของมีประวัติเหรอ
ของพี่โบ ตรงนี้ก็มีประวัตินะผมได้กิน ผมแย่ เลยสัตว์เลี้ยงไปใช่ไหมจะมีโซนให้อาหารช้าง
โอ้โห
ฮะ
อาหารกระแรดกระทิง
โอ้โหดีจังเลย
กระสู้กูปี
แม่พูดแล้วก็เอาไปฝากเลยตัวนึงก็ ก็ตอนนี้ก็เดินมาจนถึงบ้านชักเกยอร์เอ้ยบ้านลม
บ้านทรายทองมีพจมาน
เบียร์นะ
มีชายจางอยู่เล็กชายจางพ่อองชายกลาง
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมที่ว่ามีพาหมดแล้วทัวร์หมดแล้ว
ตัวมาแล้วก็ใครสนใจก็มาได้
ถูกต้อง
ทุกวันไหนนะ
วันอังคารวันพุธแล้วเอ้ยวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์
แต่ถ้ามาวันพฤหัสก็ได้
ไม่เห็นเหี้ยมาทำเหี้ยพฤหัสอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย ให้มาได้แต่เข้าโลตัสนะ
แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยตรงนี้จะไม่ค่อยมีตรงนี้จะไม่มีเลย
ของเยอะนะเนี่ย
แล้วมีตรงไหนอ่ะ
จะมีตรงโซนโน้นติดกับตลาด
ตลาดที่เราไปเดินมา
ใน โรงยิมอ่ะนะฮะ
ลงยิมอะไร
เฮ้ยในโด
แต่ว่าวันอาทิตย์อะเขามีดนตรีสดด้วยเนาะ
ม ก็
ดนตรีไม่รู้จักป้องกันเลย
เพราะ
มันเล่นสดอย่างเดียวเลย
มาถึงร้องเพลงเล่นดนตรีเนี่ยแบบสด
เล่นยังไงอะ
อ๋อ
ๆเรียวๆ
ก็
เล่นยังไง
วันนี้เราสามคนก็รู้สึกว่า ดีใจมากเลยที่มากันวันนี้
นะฮะก็รอติดตาม EP ต่อไป
ครับ
EP ต่อไปจะไปไหนกันเนี่ย
เรา ไปโผล่เชียงใหม่
โอ้ย
เดี๋ยวว้าไปเชียงใหม่เลย
ไปไกลมากเลย
เชียงใหม่
ไปวะ
คุณไปหาสาว
แล้วไม่ไปเขาใหญ่แล้วไง
พาน้องเนยไปหาสาวใช่ไหม
วันนี้เราก็มาแค่นี้
แค่นี้
นะ4 คน
สี่คน
รวมตากล้องด้วยเป็น4 คน
สี่คน
โอเคเดี๋ยวไปพบกัน EP หน้าที
หน้าพาไปไหนไปดูกัน
่จังหวัดต่างจังหวัดกัน
ที่จังหวัด พัทลุง
โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกเชียงใหม่ มึงรวยเหี้ย
ไปเรื่อยเนี่ย
ไปทั่วเลยที่ผาย
ไปหมดแหละ
นะ
ขึ้นเหนือลงใต้เราจะไปให้สุด
โอเคเดี๋ยวก็
เสาร์อาทิตย์นี้จะไปไหนนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทั้งเพจแล้วก็ TikTok YouTube เราด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะขึ้น
เราทั้ง4 คนตากล้องด้วย
ตรงนี้เลย สปอนเซอร์สนใจก็ติดต่อเบอร์อะไรสปอนเซอร์
0615720161อุ้ยเหี้ยวะ
ไม่มี
ตกใจหมดเลยเกือบถีบแล้วเนี่ย
ก็พวกนี้เราสี่คน
ครับ
รวมตากล้องก็เป็นสี่
ฮะ
ขอตัวลาไปก่อนนะ
ฮะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ครับแต่ถ้าโทรหาแม่งไม่ติดก็โทรมาที่ 0646837703 ครับ
พวกผมก็สองคนก็จะรับงานนอกกันแล้ว
โอเค
เวลาดัง ถามจริงถ้าสมมติดังใช่ไหมดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงนี่ไปยัง
ไปแล้ว
ไปตั้งแต่เปี้ยงไหน
เรื่องแรกไงไอ้สัตว์
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวก็พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ประมาณนี้ถ้าทุกคนนั้นมาช้อปปิ้งกันอุ้ยช้อปปิ้งกันที่นี่นะครับเป็นคลองถม
ครับ ประมาณนี้ ครับ
ถือว่าคลองถมใหญ่เลยว่าได้
ในจังหวัดลพบุรี ใช่
นะ
ก็จะมี
EP หน้าจะเป็นยังไงติดตามแล้วกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับไปแล้วครับ
ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย